ไปเลย มาออฟให้แซงหน่อย บ๊ายบาย เขาพบอะตอมอยากถ่ายวิดีโอ <laughs> เออ ที่นั่ง เอ ที วี ไหม มาเปลี่ยนคันกันได้นะ
ฮ่าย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 า แสงพี่ต้นแสงพี่ต้นแสงพี่ต้น
อ่ามาถ่ายรูปถ่ายรูป เอาอ้อนนะตอมหันหน้ามาหน่อย Good job อะตอม พบมากับใครครับ พบมากับใคร พบพบมากับใครนี่ พบจับมือใครอยู่ Daddy ไหนดูซิใช่ Daddy ไหม พบดู
Jump, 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 jump.
ไหนจำจำสิ
Jump, jump. เดี๋ยวผมจำมาศาสตร์
อร่อยไหมคะ เด็กๆกินเก่งแม่